สวัสดีจ้าทุกๆคนมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้พี่แบมสิมาชวนกินสุกี้เด้มื้อนี้ เบิ่งดูสุกี้พี่แบมเบิ่ง ผักบุ้งปลูกเองเนาะสุกี้ เส้นเส้นวุ้นเส้นห่อหนึ่งตาสายฝนเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นเคดเห็ดเข็มทอง มามามา น้ำจิ้มสุกี้แซ่บๆนัวๆนะจ๊ะเบิ่งเด้อจ้ะพี่แบมสิใส่หมดเลย สุกี้กุ้งแล้วก็ลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็ไก่ มีไก่นำเด้อจ้ะ มาพี่แบมสิพาจัดสุกี้ ที่เห็นหลายๆนี่บ่แม่นหยังเลยจ้ะ
My hope is
คือว่าอุ้ยหล่น
serious,
เดี๋ยวได้เก็บคืน
effort
ที่เห็นหลายๆนี่คือว่า บ่แม่นวุ้นเส้นเลยจ้ะเข็มเห็ดเข็มทอง
U F O
เข็มเพิ่นน่ะหิวแห้งหลาย
some other civilization before it reveals uh, a great third party
อื ม
of adversaries, uh, or even
เบิ่งกุ้งด้วยจ้ะ
um, is this an inexcusable
กุ้งตัวใหญ่ๆ
the only small amount of effort required
อืมอืม
profound question?
พออีแม่ข่อยเอ้ยแซ่บแห้งแซ่บแห้ง เฮ็ดเองแซ่บเองเด้อจ้ะ ป๊าด แซ่บกว่านี้ก็หอเลย แซ่บกว่านี้ก็ห่อแล้วล่ะค่ะ พริกป่นพริกป่นก็คั่วเอง
Thanks so much.
คั่วเองหอมหอมอืมหอมบ่เหม็นอับเด้อจ้ะคั่วเอง เพราะหยัง คั่วใส่กระปุกน้อยๆไว้กินพ่อกินพ่อผู้เดียวกับลูก กับพ่อใหญ่ลาดนิดหน่อย
Take the time.
มันสิกระเด็นใส่เสื้อข่อยบ่ล่ะ ข่อยแฮ่งสิใส่เสื้อตัวนี้ไป
Indication.
ขับรถไป แคมปิ้งอยู่มื้ออื่น มื้ออื่นพี่แบมสิไปแคมปิ้งเด้อจ้าเด้อทุกคนจ้า บ่ได้เข้าไลฟ์สดไผก็อย่าคิดฮอดพี่แบมเด้อ สิไปแคมปิ้งสิไปกางเต็นท์นอน
The radar
ลืมไปว่าเจ้าของกินเผ็ดบ่ได้ นอนอยู่บ้านมันบ่ได้บรรยากาศเด้อจ้ะ สิไปกางเต็นท์นอนโอ้ยเผ็ด กับสมัครบักพริกเด้อจ้ะเมื่อกี้นี่ กินน้ำเว้าไปน้ำเนาะ อืม พี่แบมสิอดใส่มือบ่ได้จ้ะ กินสุกี้สิมาใส่มือวะติ ตำรวจก็จับเท่านี้แหละวะติ
Days. It was raining U F Os. However, on the fourth day,
อืม
two F eighteens intercept one of them.
น้ำจิ้มสุกี้บ่ได้เฮ็ดเองนะจ้ะ
Arrived on the scene.
คือ
She says she spotted a single U F O hovering over the water.
เบิ่งเด้อจ้ะ
There was something in the water. There was
อืม
plenty. We were all clamoring down the radio. What is that?
We tracked it going from thirty thousand feet down to sea level. They hit in no time at all. And sonar said they got a hit.
เอาให้ท่านผู้ชมสดน้ำเอา
Voorhees claims the ship's sonar operators had seen something else extraordinary.
เผ็ด
The object plunged into the ocean and then accelerated to a speed twice as fast as the Navy's fastest attack submarine.
กุ้ง เด้อจ้ะ อืม
According to one of the sonar guys,
อืม
U S S Louisville, a six thousand ton nuclear-powered submarine, patrolled the below the surface. Voorhees says he spoke to a sonar tech
เต็มหม้อ
to try to understand what was happening.
เต็มหม้ออึ้งลึงมีแต่กุ้ง
And sonar technicians, they
กุ้งสิได้อยู่ดอก ถุงหนึ่ง
do you have uh, names of those individuals?
เฮ็ดเพื่อลูกชายหลานำมื้อแลง มากินบ่บุบ่กินแม่ก็ห่อไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะมื้ออื่นเฮ็ดงาน
And you've reached out to them?
มีลูกค้าเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ด โมง
The one sonar guy I can't get hold of him. He just
เที่ยงก็บ่รับให้น้องรับให้น้องนวดไป
He doesn't want anything to do with it. In fact, he has asked not to contact him ever again.
Let's talk about uh, how the tapes are normally handled.
Well, strangely enough,
สุกี้ผักเก็บมาแต่สวนเด้อจ้ะเนี่ยพี่บุพี่แกพี่แบมเก็บผักบุ้งมาแต่สวน
Doesn't know how or why. Voorhees says something even stranger happened.
ใหญ่ยาวไหมคะ
The helicopter
มื้อแลงข่อยบ่งอกให้ยายลาล่ะเด้อ
got off the helicopter.
ที่รัก
They came in and
<laughs> We see the after
Oui.
บอกว่าเจอกันเย็นนี้
they requested to
โอ้ยระวัง
hand over all the data recording tapes,
เบาเล่นเด้อจ้าบอกให้มันม่วนเนาะ
anything that wasn't recorded
มองแล้วมองอีกมันก็ใหญ่อีหลีแหละ
just in case there was anything.
And, uh, and why was that? Did you provide an explanation?
I wouldn't have been privy to any explanation. It was just expected that we would do it.
How unusual
ไม่ได้กินโดนแล้วสุกี้
the story to raise
กินเขากินกับเป็นตาแซ่บ
I've never been asked to
ก็แซ่บอยู่จ้ะ
get it ever.
And there was no scuttlebutt about where these tapes were going,
Nope.
for what purpose, or...
Basically, just understood that they were going.
เห็นขาวๆนี่บ่แม่นหยังเด้จ้ะ เห็ดเข็มทอง
Corroborates details of the outer island
บ่แม่นเส้นเด้
account.
เส้นพี่แบมใส่ห่อเดียว
But his story raises an
ว่าสิใส่สองห่อย้านมันอืด
that the Navy was involved in a cover-up, a potential threat to national security.
Very curious, rather conspiratorial almost, the, the idea
ซื้อเห็ดเข็มทองมาแต่ร้านไทย
uh, the helicopter landed and he was asked to download the data, and and hand it off,
สามห่อ
that raises
สิไปเฟียแล้วบ่มีคนเฮ็ดกินย้านไป บ้านเก่า
questions about what's really going on.
ก็เลยเอาออกมา พ่อใหญ่ลาซื้อไก่มาให้ สามชิ้น hot wing ไก่ของแมคโดนัลล์
I am aware that
กินแม็กพ่อใหญ่ลาดกินแม็ก
involving military assets in around this area.
พี่แบมบ่กินพี่แบมสิกินสุกี้พี่แบมว่าเพราะว่าผักเดี๋ยวมันไปบ้านเก่า แต่ว่าผักนี่ วิธีถนอมผักเด้อจ้าทุกคนจ้าพี่แบมสิบอก เก็บมาแล้วแม่นบ่ถ้าเฮาถ้าเฮาบ่กินถ้าเฮาบ่กินเลยผักบุ้ง เฮาก็ตะล้างละล้างแล้วเฮาก็หั่นหั่นหั่นซ้ำเฮาพอกินเฮาก็ใส่ถุงแล้วเฮาก็ใส่ช่องฟรีซไว้
Has come here searching for answers to why
ใส่ช่องฟรีซเฮาบ่ต้องลวก
allegedly first appeared on the island.
อันนี้คือกันจ้ะ อีตูลาวพี่แบมเก็บมา สิได้แกงอยู่สองหม้อได้แกงอยู่ดอกสองหม้อพี่แบมสิใส่ช่องฟรีซไว้เด้อจ้ะ
Walk back into the
ใส่ช่องฟรีซไว้
Specialist Kevin
ใส่แบบสดๆนี่แหละ
the mysterious fleet of
เฮ็ดถุงพอแกงหม้อนึงเนี่ย
tracking to the Catalina Channel.
เพราะว่า อีตูลาวมันหายากมันบ่เข้ามาขายเดนมาร์ก
I had
เพราะเนื่องจากว่ามันมันอาจสิเป็น ผักที่ร้อนในโตของมัน
Military
พอมันมาถูกอากาศแล้วมันก็มันก็ไปบ้านเก่าแล้วเขาก็ขายบ่ออกเขาก็เลยบ่เอามาขายนะคิดว่า
U A P.
จริงๆอะ
For whatever reason,
โทษเด้อจ้ะกินไปเลิกไปนำเพราะว่าเว้าไปนำเนาะ อืม
Parts of Catalina are off limits to the public, so Elizondo has met up with Henry Mort,
ฟังเสียงเลิกพี่แบมไปนำเนาะขอโทษขออภัยหลายๆขนาดสิปรับปรุง
Here, so this area
นี่จ้าลูกชิ้นลูกชิ้น
is kind of this hodgepodge
ลูกชิ้นกุ้ง
continental crust and oceanic crust. Everything
บ่ได้เฮ็ดเองเด้อคือ หอม หอมหอม แซ่บหอมหวาน
Catalina was
เขาเฮ็ดก็แซ่บแท้ แซ่บกว่าพี่แบมเฮ็ดอีก
plates of the Earth's
แบมว่าพี่แบมเฮ็ดแซ่บแหละเด้เพราะใส่ชูรส
That geology,
นี่เขาคงสิ
three thousand
โรงงานชูรสมาเองเนาะจ้ะ
isolates Catalina.
มันแซ่บหลาย
This is an actual geology map. That pink backbone right there is the tallest backbone on the island.
ไก่
Interesting. Okay, so
ใส่อกไก่นำ
I know it sounds like a crazy question to ask, but
กินสุกี้ ร้อนๆเนาะจ้ะเนาะซดน้ำร้อนๆ
large
พี่แบมก็ชอบกินน้ำคุกคิกจั่งซี้แหละจ้ะกินมาม่าคือกัน
All right.
น้ำหลายบ่ได้
Thing is,
Yeah.
is it normal to see a flock of fifty birds heading down south?
I don't know if I see flocks of fifty birds, but absolutely
น้ำหลายมันอิ่มไว
migrants come through here. And
มันสด
there's a lot of history to be told, both around Blackjack here
พี่แบมกิน ไวบ่นี่
as well as the airport.
นี่สิเอาไปเฟียนำ เฟียก็คือ
We were two thousand feet.
ไปท่องเที่ยวไปซัมเมอร์นั่นแหละจ้ะไปกางเต็นท์นอน
Something up
ไปฮอดสิไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อจ้า ไอ้บรรยากาศสถานที่ว่ามันงามส่ำใด
over the over the water. Sometimes radar signals bounce, and you can be picking something up really, Far away than it's supposed to take down. And then you go something far away. Could some of these tracks have been
พญารัตก็เก็บเสื้อผ้าล่ะ
radar was good,
พี่แบมบ่ได้เก็บซอยเรา
local aircraft taking off from
ถามว่ามีรถบ่
Catalina Island?
พี่แบมบ่มีรถเด้อจ้ะบ่มีรถแคมปิ้ง
Yeah,
ไปเบิ่งไว้อยู่
that is
หากบ่มีใบขับขี่เลยบ่ซื้อนะจ้ะบ่มีหม้องจอด
And then
เว้าเว้า
are, I
เว้ากระบวนไปซั่นล่ะจ้ะ
to head down
ทุกคนจ๋ามันบ่มีใบขับขี่หลายอย่างนึงเช่าก็ได้
logical.
แต่มันเต็มแล้วทันที่เช่าที่เขากางไว้ท่าน่ะมันเต็มแล้วจ้ะเพราะว่าปีนี้ คนบ่ได้ออกไปนอกประเทศ โชคดีที่โทรไปจองหม้องกางเต็นท์
Old Army
จ่ายค่าหม้องกางเต็นท์ก็คืนละสองร้อยห้าสิบโครนเด้อจ้ะ
Orient
เช่าน้ำน้ำไฟพร้อม
I feel like I'm almost surrounded by
หืม น้ำไฟต่างหาก
so L A X.
รวมน้ำแต่บ่รวมไฟ
L A X is pretty close.
Yeah, populated metropolitan area.
พญารัตก็บ่ให้ไล่แล้วจ้ะ
With uh,
แล้วบอกว่า
U S military
อืม
battle groups right
เปิดกุ้ง มันเป็นหยังกินได้
are being picked up
แล้วบอกว่า
radar.
โทษเด้อคือจ้าสูขี้มูก
Once it's like at thirty thousand feet, coming in over the water.
แล้วบอกว่ามันสิหนวกหู
That side of the sky,
ข้างข้างเต็นท์เขาเนาะ
sky sense. Historically, there have been several events right here. From a national security perspective, our job
อืม
battle space. We don't know what's inside. We don't know what it was, then that's a problem. If there's things that are right around here, we
กินอีหยังกับขั้นใหญ่
we have an obligation.
โทษเด้อจ้ะเพราะเป็นคนปากกว้างเนาะยิ้มออกเห็นฟันทุกทุกซี่
The
พี่แบมก็ได้
World War Two.
นั่นแหละมันสิกวนข้างเต็นท์เขาข้าง
Locations.
เขาสิมาด่าเขาหลับเขานอนเนาะเขาไปเที่ยว เขาสิมาฟังคนจ่มได้จั่งใดว่าบ่จ้ะ
Different
เลยสิบ่ไล่
around where you
ก็เลยมาอัดคลิปนี้ลงให้คน
military.
ให้เพื่อนๆมากดเป็นกำลังใจให้พี่แบมเด้อจ้ะ
Cleon Bay was a training center for the O S S, the precursor to the C I A. You go down the road and there are old radio towers and radio bunkers.
Being down here uh, is, is just great.
เฮ็ด YouTube อย่าสิไปเครียดมันเนาะ
Catalina Island is
สิบอก
issue
ถ้าไผ
When I
มีงานเฮ็ดงานประจำ
about doing this show, even just in the last,
ก็เฮ็ดเพื่อความเพลิดเพลินอย่าเฮ็ดเพื่อความซีเรียส
say, oh, I've seen something
เดี๋ยวมันสิไป
seen,
เดี๋ยวมันสิผ่านเร็ว
before.
มันสิผ่านไป
There was something or is
สิได้ไปรับยานะจ๊ะ
area that
นั่นแหละ
may be of significant strategic interest. Now, is that what the U A P? I don't know. I don't know. I looked it up for myself. I'll never know.
เสื้อตัวนี้สิใส่ไป
For decades, Catalina has been a hotspot
อีกมื้ออื่นเด้อ อย่าเหี่ยเด้อน้ำ
unidentified aerial phenomena.
โอ้ยเป็นเทื่อแรกพี่แบมกินน่ะ
The most credible
กินอาหารบ่ยศใส่เสื้อ
by Kelly Johnson, the founder of Lockheed Martin's legendary Skunk Works
อื ม ยาวแล้วมั้งคลิปสิบสองนาทีแล้ว
of the S R seventy-one Blackbird.
On January twentieth, nineteen fifty-four,
พอดีสุกี้กับเหมิดเดี๋ยวสิ สด
Justice filed this official report to the Air Force.
เบื้องหลังการถ่ายทำ
A N two
ไม่อยากให้เห็นนะจ๊ะเนาะ
seen the Martian craft flying north of
ว่ายกถ้วยสดมันเป็นตาแสบซ้ำไหนวะติ
At his ranch, and the other gentlemen were up in the White House. So they saw it from two different vantage points, which is interesting look just from a single.
แซ่บแล้วจ้ะแซ่บมากๆเลย
Steve Justice spent thirty-one years at Skunk Works as one of its top aviation designers.
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ
Network liaison
ขอให้ทุกคนเบิ่งคลิปพี่แบมเนี่ย
Elizondo team's investigation to get a fresh look at his predecessor's
ให้เบิ่งจบก็ให้รอรอ
Part of Kelly's memo is the fact that they
รอแล้วรออีก
loud enough
มีผู้สาวมักหลายๆมีกิ๊กหลายๆ
to send it to the Air Force.
เอาไว้คุยนะจ๊ะเอาไว้เป็นหมู่คุย
He considered
ผู้ใด
reportedly.
ท่านั้นก็ให้รอๆให้สวยๆ
Rare cloud formation. Justice says that
แล้วแหละก็สวย อีก
doesn't make sense.
รอๆรวยๆสวยๆเด้อจ้า
A number of analyses online
ลาไปก่อนเด้อจ้าทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ
but they don't move that
So what explains the reports of U F Os in this same area?